จากข่าวเรื่องการช่วยเหลือประชาชนนะคะมาดูการทำงานของกรมประชาสัมพันธ์กันบ้างค่ะโดยเฉพาะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยช่อง สิบเอ็ด ของเราไม่สามารถที่จะทำงานได้เพียงส่วนกลางเท่านั้นนะคะแต่ละส่วนภาคส่วนต่างๆถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเรื่องนี้ล่ะค่ะทำให้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็เห็นความสำคัญเหมือนกันนะคะโดยไปมอบนโยบายให้กับข้าราชการในจังหวัดภาคใต้เรื่องของการปฏิบัติภารกิจให้เต็มประสิทธิภาพการทำงานโดยนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะลงพื้นที่ไปมอบนโยบายให้กับผู้บริหารและบุคลากรในหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต ห้า และเขต หก ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกล่าวนะคะว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้รับการมอบหมายภารกิจสำคัญจากรัฐบาลอย่างเช่นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงการรับมือภัยธรรมชาติการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนบุคลากรจึงต้องร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้ประสบผลสำเร็จส่วนทีวีดิจิทัลขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งช่วงแรกส่วนกลางจะเป็นแม่ข่ายให้กับทุกสถานีสำหรับการบริหารงานด้านบุคลากรและโครงสร้างค่ะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยจะเพิ่มสมรรถนะและความเข้มแข็งให้กับการประชาสัมพันธ์จังหวัดเพื่อให้เป็นมีสื่อนะคะที่อยู่ในมือด้วย